สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เองครับแอดมินจะพามาพูดแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันสำหรับคู่ของศึกวัน 167 ถือว่าเป็นคู่สำคัญอีกคู่หนึ่งสำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์ที่จะเจอกับทางด้านเดนิสพูริชตามคำเรียกร้องของเดนิสพูริชครับ ซึ่งในศึกวันนี้ครับทางด้านรถถังเองไม่ได้ชกในกติกามวยไทยนะ ซึ่งรถถังกับเดนิสพูริชจะเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทซึ่งมีซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นแชมเปี้ยนโลกอยู่ณตอนนี้ครับ ก็ถือว่าศึกนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะสำหรับเดนิสพูริชเองครับ เรียกร้องอยากเจอกับทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์เป็นอย่างมาก เพราะว่าด้วยเจ้าตัวที่อายุมากแล้วณตอนนี้ก็ประมาณ 39 ปีแล้วครับ โอ้โหถือว่าเยอะนะ ถ้าเกิดว่าเป็นนักชกชาวไทยเนี่ยหลายคนเองก็หันตัวน่าจะไปเป็นเทรนเนอร์แล้วก็อาจจะไม่ได้ชกมวยแล้วครับ แต่สำหรับชาวต่างชาติเอง การดูแลตัวเองแล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าช่วยดูครับ หุ่นเขายังปักอยู่เลยครับ แล้วก็การเรียกร้องที่เจอกับทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์ในครั้งนี้ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับ ถือว่าได้เจอกัน และก็เป็นการอุ่นเครื่องของรถถังด้วยครับสำหรับไฟท์ในปีนี้ เพราะว่ารถถังเองนั้น ในปีก่อนหลังจากชวดกับทางด้าน ทาเครุเซกาวะครับ แล้วก็มีซุปเปอร์เล็กเสียบรายการแทนครับ ก็ยังไม่ได้ชกมาตั้งนาน ก็เรื้อเวทีมานานเหมือนกัน ถือว่าปีนี้ก็ได้เริ่มชกในเดือนมิถุนายน ในวันเสาร์ที่ 8 ซึ่งตรงกับวันที่ตะวันฉายชก แล้วก็ของสแตมแฟเทคชกด้วยครับสำหรับวันนั้นเองครับสำหรับวัน 167 และทีนี้ครับเรามาวิเคราะห์พร้อมๆกันว่าใครเหนือกว่าใครแกร่งกว่าครับสำหรับกติกาคิกบ็อกซิ่งที่จะเจอกันในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆกันก่อน ประวัติคร่าวๆรถถังจิตรเมืองนนท์ The Iron Man ครับปัจจุบันเนี่ยสูง 168 เซนติเมตรครับอายุ 26 ปีจากประเทศไทยครับแล้วก็เดนิส พูริช สูง 165 เซนติเมตรปัจจุบันอายุ 39 ปี โอ้โห อายุห่างกันเยอะนะ 26 ปีกับ 39 ปีครับ และนี่ก็ถือว่าหลายๆคนเองครับ เรื่องของอายุเองก็อาจจะมองว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าอายุมากไปแล้วระบบกล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบการยืนระยะความสด นี่แหละครับมันเป็นประเด็นกันว่าเรื่องอายุเกี่ยวไหมอะไรประมาณนี้ แต่ความเก๋าก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์เขาเยอะกว่าก็จริงครับ แต่เรื่องของมวยไทยเองครับสำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์ก็คงไม่ได้เป็นด้อยเรื่องของประสบการณ์อย่างแน่นอนครับ ก็ถือว่าส่วนสูงไม่ต่างกันมาก คู่นี้ก็ถือว่าเป็นมะขามข้อเดียวเหมือนกันคล้ายๆกันในการเจอกันในครั้งนี้ครับ ต่อมาครับสถิติล่าสุด 3 ไฟต์ล่าสุดครับสำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์นะในการชกกติกาคิกบ็อกซิ่งแอดมินขอพูดถึงแค่ 3 ไฟต์ล่าสุดแล้วกัน เพราะ ครั้งในปี 2023 ปีก่อนครับก็ได้เจอกับจีตัวยีปู ไฟต์นี้ครับก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่น่าเอามาเปรียบเทียบสำหรับไฟต์นี้นะเพราะว่าเป็นการเจอในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับจีตัวยีปัวด้วยครับแล้วก็ชนะคะแนนไปในยกที่ 3 อย่างสวยสดงดงามสำหรับวันนั้นรถถังเองครับถือว่าในไฟต์นั้นเนี่ยเอามาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็ไม่มีฟาวล์ด้วยนะถือว่าเหมือนช่ำชองกติกามากๆครับสำหรับรถถังเองในกติกาคิกบ็อกซิ่งแม้เจ้าตัวจะเป็นแชมป์โลกในกติกามวยไทยก็ช่างครับแต่สำหรับไฟต์นี้เองครับ ก็คล้ายๆกับไฟต์นี้นะครับแอดมินอยากให้ดูเป็นจุดสำคัญก็คือไฟต์ที่เจอกับจีตัวยีปูนี่แหละครับจะเป็นไฟต์ที่คล้ายๆกับเจอกับเดนิสพูริชแน่นอนในไฟต์นี้ครับแล้วก็เป็นรถถังที่ชนะไปแล้วต่อมาครับรถถังก็ได้ป้องกันแชมป์กับทางด้านเอ็ดการ์ทาบาเรสแล้วก็ชนะน็อกในยกที่ 2 เพียงเท่านั้นด้วยศอกครับศอกซ้ายจบเกมเลยครับสำหรับวันนั้นเอ็ดการ์ทาบาเรสหรือ ไอ้หนุ่มทำอุปกรณ์ขวัญใจชาวไทยของเราครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดของรถถังครับมาเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าซึ่งไฟต์นี้เป็นการตกลงชกกันใน รูปแบบซูเปอร์ไฟต์เพราะว่า ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเองทำน้ำหนักไม่ได้ก็ถือว่าตกลงชกกันตามกระแสแฟนมวยเรียกร้องอยากเห็นเหลือเกินครับสำหรับรุ่นนี้แต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายซุปเปอร์เล็กเป็นผู้ชนะไปครับสำหรับไฟต์ล่าสุดของแอดมินครับให้รถถังที่เจอกับรถซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าถึงแม้ว่าจะแพ้ในวันนั้นซึ่ง เรื่องของน้ำหนักถ้าเราพูดมันก็เป็นรองอยู่แล้วครับก็แต่ ทางเจ้าตัวของนักมวยเองก็ทั้งสองคนก็ตกลงปลงใจในการชกก็ถือว่าเป็นเกมกีฬาครับจบกันไปแล้วก็ถึงบทสรุปจะเป็นยังไงก็เราก็ยังเชียร์คนไทยเหมือนเดิมสำหรับไฟต์ล่าสุดของรถถังจิตรเมืองนนท์แอดมินให้ 5 ดาวนะครับสำหรับรถถังเอง และทีนี้ครับสำหรับไฟต์ของเดนิสพูริช3ไฟต์ย้อนหลังเนี่ยครับ ไฟต์ที่ 3 ย้อนหลังเลยสำหรับการเจอกับยอดเหล็กเพชรโอ้โหไฟต์นี้ครับเดนิสพูริช ไฟต์นั้นก็ถือว่า ไม่ยำเกรงทางด้านยอดเหล็กเพชรเลยครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะซึ่งไฟต์นั้นเองครับทางด้านเดนิสพูริช ก็แพ้ TKO ให้กับทางด้านยอดเหล็กเพชร ไปแบบโอ้โหทึ่งเลยครับสำหรับยกที่ 3วันนั้นเรียกได้ว่าครับไฟต์นี้เองเป็นไฟต์ที่น่า ที่รถถังเองน่าจะศึกษาแล้วก็น่าจะจับตามองเป็นพิเศษเลยครับสำหรับไฟต์ที่เจอกับทางด้านยอดเหล็กเพชรเพราะว่า ยอดเหล็กเพชรทำให้เห็นแล้วว่าจุดอ่อนของเดนิสพูริชอยู่ตรงไหน นั่นก็คือจุดที่อยู่ตรงไหนกันนั่นก็คือลำ ท้องบางอีกแล้วเป็นโรคท้องบางอีกแล้วครับสำหรับเดนิสพูริชก็เราเห็นตัวแกร่งๆแบบนั้นนะครับเราจะไปชกแต่หน้าโอ้โหดูดั้งพี่แกเบี้ยวแสดงว่าหน้าเนี่ยโดนไม่มีปัญหาครับแต่ท้องครับโดนครับสำหรับยอดเหล็กเพชรทำให้เห็นแล้วว่าโดนทีเนี่ยงอเลยครับสำหรับรถถังก็น่าจะชอบครับแล้วก็ไฟต์ต่อมาของเขาครับเจอกับเหงียนตรันตรุยงัดในศึก ONE Fight Night ที่ 17 เป็นการชนะน็อกยก ในยกที่ 2 ถือว่าโอ้โหหมัดแรงจริงๆครับทางด้านเหงียนเองครับจะเตะก้านคอนะถ้าเราไปย้อนดูไฟนั้น ซ้ายฟ้าผ่าโอ้โหหมัดซ้ายแรงมากครับเข้าขมับเต็มๆเลยแทบตั้งตัวไม่ทันเลยเปรี้ยงซึ่งเดนิสเองครับจุดขายก็คือหมัดพลังหมัดที่รุนแรงมากๆโดนเข้าไปแบบเรียกว่าไม่ลุกขึ้นมาเลยครับสำหรับไฟนั้นเป็นการชนะน็อกเอาท์ในยกที่ 2 ได้อย่างสวยงามและก็ไฟล่าสุดครับเจอกับจาคอบสมิธแล้วก็ชนะคะแนนไปอย่างสวยงามในยก ครบ 3 ยกไปถือว่าไฟที่ 3 เองเจอกับจาคอบสมิธแอดมินมองว่า เดนิสพูริชก็หมดให้เห็นนะหมดให้เห็นตั้งแต่ยก 2 หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะแต่แอดมินมองก็เข้าใจอย่างนั้น ถึงแม้ว่าพลังหมัดจะเหนือกว่าจะแม่นกว่าก็จริงครับแต่เรื่องของการถอยแล้วก็ลักษณะการถอยไม่ได้ถอยแบบ ถอยชิงเชิงครับ เป็นการถอยแบบหมดนะแอดมินดูแขนห้อยเลยอะสังเกตนักมวยเวลาหมดก็คือแบบ มันหายใจไม่ทันหายใจไม่ทั่วท้องนะครับแล้วแขนมันจะห้อยประมาณนี้สำหรับไฟที่ถึงแม้ว่าจะชนะไป ในไฟที่เจอกับชาคอบสมิธไฟล่าสุดแอดมินก็เต็ม 5 ดาวแอดมินให้ 3 ดาวแค่นั้นครับสำหรับของเดนิสพูริช ก็ถือว่าไฟนี้ครับการเจอกันของทั้งคู่แอดมินมองว่านะสำหรับทั้งคู่เองเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งไฟนี้เองครับเรื่องของส่วนสูงก็ไม่ได้แตกต่างกันมากก็ถือว่าคู่คี่สูสีกันถือว่าเจอกันมะขามข้อเดียวก็ถือว่าถึกเจอถึกครับสำหรับไฟนี้เองแต่เรื่องอายุครับน่าสำคัญเรื่องอายุเพราะว่ารถถังมีความสด สดแล้วก็สดจริงๆครับสำหรับรถถังเองเราก็ทราบกันดีว่ารถถังทั้งสดทั้งแกร่งกว่าแล้วก็อายุก็ถือว่าพอเหมาะพอควรนะ 26-27 ปีเนี่ยถือว่าไม่มาก แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปถือว่ากำลังห้าวเลยทีเดียวครับ แล้วก็ลูกทีเด็ดของแต่ละคนนั้น รถถังก็หมัดซ้ายถือว่าพลังหมัด ถือว่าครบเครื่องเหมือนกันครับสำหรับรถถังเองลูกทีเด็ดก็หมัดทางด้านเดนิสพูริชก็มีหมัดที่หนักทั้งซ้ายและขวาถือว่าปิดเกมได้ตลอดเวลาเหมือนกันครับสำหรับเดนิสพูริชคนนี้ แต่ว่าจุดอ่อนของแต่ละคน มาในส่วนเรื่องของจุดอ่อน จุดอ่อนของรถถังนั้นในไฟนี้แอดมินมองว่าต้อง มีข้อเดียวเลย อย่างอื่นไม่มีอะไรสำหรับรถถังเองก็คือการเรื้อเวทีมานาน อาจจะทำให้ช้าลงหรือเปล่า หรือระบบ speed เสียไปหรือเปล่า อาจจะมีไหมเรื่องของระบบ เรื่องของการเรื้อเวทีไปนานจะมีผลไหม ก็ต้องรอดูในจุดนี้ครับ แล้วก็จุดอ่อนของเดนิสพูริชเหมือนที่แอดมินแจ้งให้ทราบไปว่าเจอกับยอดเหล็กเพชรใช่ไหม ยกที่ 3 แพ้ TKO ครับ นั่งคุกเข่าเลยนะ ตัวหักครับเนี่ยท้องบางครับสำหรับเดนิสพูริชหลายคนเองถ้าเกิดว่าไปเล่นหน้าไปเล่นส่วนบนอ่ะเอาเขาลงยากแน่นอน แข็งโป๊ก แต่ถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆครับ เอาข้อดีของที่ยอดเหล็กเพชรทำให้เห็นมาก็คือ ท้องบางนะ โรคท้องบาง ซี่โครงซ้ายดูดีๆครับ ถ้ารถถังเป็นซึ่งมันเป็นลูกถนัดของรถถังอยู่แล้วครับสำหรับไฟนี้ไม่ว่าจะเป็น กติกาคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทย แอดมินเชื่อมั่นในพลังหมัดของรถถัง ซึ่งรถถังชกได้แม่น แล้วก็เข้าเป้าดีครับสำหรับเรื่องของเทคนิคของรถถังที่ใช้ในแต่ละไฟด้วยในเรื่องของพลังหมัดของเขา ยิ่งหมัดซ้ายทะลวงไส้นะครับ ขาซ้ายเหยียบพื้นแตะโยน หมัดซ้ายเข้าลำตัวเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถถังเองครับ ก็ถือว่าจุดอ่อนเราก็ทราบกันไปแล้วครับ ทีนี้ก็ บทสรุปนะ แอดมินคิดว่าไฟนี้ รถถังก็ยังเหนือกว่า มองยังไงก็ยังเหนือกว่าครับ ซึ่งไฟล่าสุดเองทางด้านเดนิสพูริชเองก็หมดให้เห็นนะ แอดมินมองว่าไฟนี้ก็ต้องรอดูว่า รถถังซึ่งโดนท้าแบบนี้รถถังจะปราณีหรือเปล่า เพราะเราก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจครับว่ารถถังยังไงก็เป็นต่อแน่นอนครับสำหรับว่าวัดเบอร์ต่อเบอร์มันมีอยู่ในใจของตัวเองแล้วว่าเกรดไหนเราให้นักมวย2คนนี้เป็นเกรดไหนกันแน่อะไรประมาณนี้ครับ แต่สำหรับแอดมินเองครับมองไปที่รถถังนะยังเหนือกว่ามากๆ ถึงแม้จะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ช่าง แต่ต้องจับตาดูให้ดีครับสำหรับลูกตุ๋ยท้อง น่าจะมีให้เห็นครับสำหรับเดนิสพูริชจะพูดออกหรือเปล่าครับสำหรับไฟนี้ก็ต้องรอดูอีกที แต่ถ้าเกิดว่าชก รถถังปราณีหน่อย ชกเหมือนที่เจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับจีตัวยีปูกับนักชกชาวจีน ก็หลังจากที่ได้นับมาก็ผ่อนเลยครับ ผ่อนเลยถึงแม้ว่าจีตัวยีปูจะมีเลือดแทงจริงรถถังน็อกได้นะ แต่รถถังก็เลือกที่จะ entertain ผู้ชมมากกว่าสำหรับไฟนั้นเอง ก็ถือว่าไฟนี้ครับ รถถังก็ภาวนาแล้วกันให้รถถังใจดีกับเดนิสพูริชให้ได้ดูครบ 3 ยกหน่อยครับ ซึ่งไฟนี้เองก็ แอดมินก็มองเหมือนเดิมว่ารถถังก็เหนือกว่า แล้วก็ชอบรถถังมากกว่าครับสำหรับไฟนี้ แล้วก็ ต้องเป็นกำลังใจให้กับเดนิสพูริชครับผู้อพยพลี้ภัยแล้วก็เป็นนักสู้ ถือว่าเป็นอีกต้นแบบหนึ่งนะสำหรับนักมวยครับในการ ในการปลุกระดม ปลุกใจให้น้องๆนักมวยกีฬานักมวยครับสำหรับเขาเองเขายังหนีมาจากประเทศบอสเนียหรือเปล่า แล้วก็มาอยู่ประเทศแคนาดา เขาก็ยังมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้จนได้ ไฟต์นี้ก็คงจะเป็นไฟต์แห่งเกียรติประวัติของเดนิสพูริช เพื่อจารึกไว้ว่าตัวเองมาถึงประเทศไทยแล้วก็ได้เจอกับ เบอร์หนึ่งของ ฟลายเวทปอนด์ต่อปอนด์ถือว่าพอใจละสำหรับเดนิสพูริชการได้เจอกับรถถังในไฟต์นี้ ถือว่าน่าดูครับสำหรับไฟต์นี้ก็มันต่อมันครับมะขามข้อเดียวถึกชนถึกครับ ก็ต้องรอดูว่าเหมือนที่มินบอกไปว่าจะเป็นตามรูปแบบที่มินบอกหรือเปล่า แต่ไฟต์นี้ชอบรถถังครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแอดมินก็พยายามจะเอามาพูดคุยกัน ก็ถือว่าพูดคุยกันเป็นบล็อกส่วนตัวของแอดมินแล้วกัน พูดกันแลกเปลี่ยนกันครับ ถ้าเกิดว่าแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่นี้ รถถังกับเดนิสพูริชมองแตกต่างจากแอดมินออกไปก็สามารถคอมเมนต์ลงข้างใต้พูดคุยกันครับ แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ซึ่งมวยไทยเองครับโอ้โหหมัดมวยครับมันไม่เหมือนฟุตบอลไม่เหมือนกีฬาอื่น ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก บางทีเราอาจจะเป็นต่อมาเป็นร้อยเป็นพันเท่า แต่สุดท้ายเปรี้ยงเดียวก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน นี่แหละครับเสน่ห์ของมวยไทยไม่มีอะไรแน่นอนบนสังเวียนครับ วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ